ครับผม สวัสดีครับพี่น้อง ครับ สำหรับวันนี้ก็มาพ้อๆ ผมครับ กับหมิงพันธุ์ข้าวและหมิงพันธุ์เผือกคอคนเลี้ยงควายนะครับ พาพี่น้องครับมาอัปเดตนะครับ มาเยี่ยมชมนะครับ แปลงเมล็ดพันธุ์นะครับ กข 24 หรือว่าสกล 72 นะครับ อันนี้มาอัปเดตให้ FC แฟนเพจนะครับ อีพ่ออีแม่เฮาหลายคนหลายท่านนะครับ ที่เพิ่นสอบถามแล้วก็ให้ความสนใจมานะครับ สำหรับสายพันธุ์ กข 24 หรือว่าสกล 72 นะครับ เป็นสายพันธุ์ใหม่นะครับ ที่เพิ่งได้รับรองพันธุกรรมจากกรมการข้าวมานะครับ ผมเองก็เพิ่งนำเข้ามาปีนี้ปีแรกนะครับ ได้เมล็ดพันธุ์มาก็ 5 โลครับ ก็บ่ได้หลายนะครับ แปลงปลูกก็มีอยู่แค่สองไฮ่ครับ มีไฮ่นี่แล้วก็ไฮ่ล่างนะครับ ซึ่งกะปีนี้จะทดสอบปลูกในพื้นที่นาดอนนะครับ คำว่านาดอนก็เป็นนาโนนแน่นะครับ ก็บ่ได้ปลูกในแปลงที่เป็นแปลงรับน้ำหรือว่านาทามนะครับ ก็จะทดสอบพันธุกรรมเพิ่นว่าเพิ่นเหมาะบ่นะครับ กับนาโนนนะครับ แล้วก็ให้ผลผลิตเป็นจั่งใดนะครับ ฮวงเป็นจั่งใดนะครับ ตอบกับโจทย์ดินเหนียวแบบนี้บ่นะครับ เพราะฉะนั้นปีแรกผมก็จะบ่เน้นไปทางว่าอัตราการผลผลิตต่อไร่นะครับ ซึ่งโดยพันธุกรรมเพิ่นนะครับ ก็ได้มาประมาณว่าเกือบตันนะครับ ไร่ละนะครับ นั่นก็คือเอาเป็นเรื่องของอนาคตนะครับ อันนี้คือปีแรก ผมเองจะนำเข้ามาก็จะคือมาทดสอบพันธุกรรมก่อนนะครับ ว่าพันธุกรรมเพิ่นเป็นแนวใดนะครับ อันนี้ก็คือปีแรกนะครับ ครับ สำหรับเบื้องต้นนะครับ ฮวงค่อนข้างจะดีนะครับ นี่ครับ ฮวงค่อนข้างจะดีนะครับ ถ้าเทียบกับน่าน 59 นะครับ รู้สึกว่าฮวงเพิ่นจะยาวกว่านะครับ ฮวงเพิ่นจะยาวกว่า เม็ดจะ <coughs> เรียวกว่านะครับ เม็ดจะเรียวกว่านะครับ ฮวงใหญ่กว่า ยาวกว่านะครับ เรียวกว่า แต่ว่าจะห่างกว่านะครับ จะห่างกว่านะครับ การจับก็จะบ่ถี่นะครับ เม็ดเรียวบ่ปุ่มนะครับ ส่วนน่าน 59 นะครับ เพิ่นจะเม็ดปุ่มๆ นะครับ นี่ครับ บ่ฮู้ว่าพี่น้องเห็นบ่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ การจับตัวนะครับ การเรียงเม็ดนะครับ ก็จะพยายามถ่ายให้พี่น้องเห็นชัดเจนนะครับ นี่ครับ เม็ดครับ ฮวงกับประมาณนี้ครับ นี่ครับ ยาวเกินข้อมืออยู่ครับ ครับ กะเทียบกับน่าน 59 ฮวงจะยาวกว่านะครับ ฮวงจะยาวกว่านะครับ ฮวงจะยาวกว่าน่าน 59 นะครับ อายุกะพอๆ กันนะครับ อายุกะพอๆ กันนะครับ ตอนนี้เพิ่นกะกำลังก้มนะครับ กะน่าจะก้มไวแหน่จักหน่อย เพราะว่าน้ำบ่พอนะครับ ผมเองก็จะ เดี๋ยวก็จะเติมน้ำนะครับ เพราะว่าถ้าน้ำฝนก็คงจะบ่พอเป็นหยังย้อนนะครับ หลังจากพายุเข้ามาสองสามมื้อก่อนนะครับ ผมเองก็จะเติมน้ำนะครับ ให้อีกแปลงหนึ่งก็คือข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์นะครับ ก็จะเติมน้ำให้เพิ่นอีกจักหน่อยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น กข 24 นะครับ หรือว่าสกล 72 นะครับ กะพี่น้องนะครับ อีพ่ออีแม่หลายคนหลายท่านนะครับ กะฝากถามนะครับ อยากฮู้อยากเห็นนะครับ ว่าอัปเดตให้แหน่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนคุณสมบัติอื่นๆ นะครับ กะเดี๋ยวนะครับ พิสูจน์ทราบนะครับ ก็จะแจ้งให้พี่น้องได้รับทราบนะครับ หรือว่าฮู้กันอีกเทื่อนึงนะครับ นี่ครับ ฮวงเพิ่นครับ ส่วนตัวคิดว่าผ่านนะครับ ส่วนตัวคิดว่าผ่านนะครับ นี่ว่าขนาดปลูกไว้ดำไว้นาโนนนะครับ นาบ่งามนะครับ ฮวงเพิ่นก็ยังประมาณนี้อยู่ครับนี่ นี่ครับ กะเบื้องต้นก็คือ ฮวงยาวกว่านะครับ ฮวงยาวกว่าน่าน 59 นะครับ แต่ว่าการที่เม็ดเพิ่นนะครับ ความห่างของเม็ดก็จะห่างกว่าน่าน 59 อยู่นะครับ น่าน 59 จะถี่กว่านี้นะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ครับ มื้อนี้ก็จะมาเกี่ยวข้าวดีดข้าวเด้งออกนะครับ นี่ครับ จะมีข้าวดีดข้าวเด้งเนี่ยอยู่ครับ ครับ ก็จะมาทำการเก็บเกี่ยวแล้วก็เดี๋ยวเพิ่นนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็อัปเดตนะครับ สำหรับ กข 24 นะครับ หรือว่าสกล 72 นะครับ ฝากต้อน FC แฟนเพจนะครับ หมิงพันธุ์ข้าวอีพ่ออีแม่เฮาไว้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมีความเคลื่อนไหวจังใดก็จะพยายามนะครับ ลงนะครับ ให้พี่น้องได้รับทราบนะครับ รับชมกันนะครับ ทุกขั้นตอนนะครับ อันนี้ก็คืออีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ สกล 72 หรือว่า กข 24 นะครับ ส่วนเรื่องเมล็ดพันธุ์นะครับ เดี๋ยวจะเปิดประมาณกลางพฤศจิกานะครับ ขออนุญาตเก็บเกี่ยวแล้วซะก่อนนะครับ กะจะพยายามแบ่งปันให้พี่น้องนะครับ เท่าที่จะแบ่งได้นะครับ เพราะว่ามันบ่หลายนะครับ มันบ่หลาย พี่น้องเพิ่นก็โทรมาสอบถามกันหลายนะครับ กะขออนุญาตบาดคำเปิดพร้อมกันนะครับ ประมาณกลางพฤศจิกานะครับ เดี๋ยวก่อนเปิดจังได ก่อนเก็บเกี่ยวหรือว่าเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ ผมจะอัปเดตจะแจ้งนะครับ ทาง YouTube แล้วก็ทางเพจอีกเทื่อนึงนะครับ กะกราบขอบคุณหลายๆ นะครับ สำหรับพี่น้องที่ให้ความสนใจนะครับ แล้วก็โทรสอบถามกันมา สำหรับ กข 24 แล้วก็สายพันธุ์อื่นๆ นะครับผม กราบขอบคุณและสวัสดีครับ